สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาวแสงสว่าง สายพลังงาน การตื่นรู้ และนักเดินทางทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่พื้นที่แห่งความจริง พื้นที่ที่ไม่มีการตัดสิน และพื้นที่ที่ทุกคำถามของจิตวิญญาณจะได้รับคำตอบที่สั่นสะเทือนถึงระดับเซลล์ วันนี้สารที่เราได้รับมามีความเข้มข้นและลึกซึ้งเป็นพิเศษ มันคือบทสรุปของคลื่นพลังงานที่กำลังพัดผ่านสนามพลังงานของโลกในขณะนี้ ช่วงปลายพฤศจิกายน 2025 และยังเป็นแผนที่นำทางที่จะพาเราก้าวข้ามธรณีประตูแห่งกาลเวลา ไปสู่ปี 2026 อย่างสมบูรณ์แบบ หากในวินาทีนี้คุณกำลังรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลที่มองไม่เห็น หากคุณรู้สึกถึงความหนักอึ้งในร่างกาย ความเหนื่อยล้าที่ถาโถมเข้ามาแบบฉับพลัน หรือความรู้สึกกระจ่างแจ้งที่มาพร้อมกับความสับสน ผมขอบอกคุณตรงนี้เลยครับว่า คุณไม่ได้คิดไปเอง มีบางสิ่งกำลังเคลื่อนตัวผ่านสนามพลังงานของเรา มันคือคลื่นยักษ์ที่ไม่ได้มาเพื่อทำลายล้าง แต่มาเพื่อจัดระเบียบใหม่ มันคือการปรับจูนครั้งใหญ่ Deep Alignment ที่ร่างกายของคุณรับรู้ได้ก่อนที่สมองจะทันเข้าใจซะอีก วันนี้เราจะมาถอดรหัสปรากฏการณ์นี้ไปด้วยกัน โดยแบ่งเนื้อหาออกเป็น2ภาค ภาคแรกเราจะคุยกันถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ อาการต่างๆ และการชำระล้างเงาในจิตใจ และภาคที่ 2 เราจะพูดถึงอนาคต การสร้างโลกใบใหม่ และวิถีชีวิตในปี 2026 ที่เราต้องเตรียมตัว หายใจเข้าลึกๆ ปล่อยวางความกังวลทั้งหมด แล้วอนุญาตให้คลื่นเสียงนี้พาคุณกลับบ้านครับ ภาคที่ 1 การบรรจบกันอันเงียบงัน และการเผชิญหน้ากับเงา The Silent Convergence and Shadow Work เพื่อนๆครับ พลังงานในช่วงนี้เปรียบเสมือนโลกกำลังกลั้นหายใจ เพื่อรอจังหวะการระเบิดออกของสิ่งใหม่ ผมสัมผัสได้ถึงชั้นพลังงานแสงอาทิตย์ หรือ solar layer ที่กดทับลงมา มันละเอียดอ่อนแต่หนักแน่น เหมือนมีเปลวสุริยะ solar flare ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่มันกำลังเขย่าเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา พลังงานนี้มีหน้าที่จำจองมากครับ มันถูกส่งมาเพื่อกวนตะกอน มันจะเข้าไปกระตุ้นสิ่งที่เรายังจัดการไม่เสร็จ มันจะดันอารมณ์ที่เรากดทับไว้ให้ลอยขึ้นมาที่ผิวหน้า และบังคับให้เราต้องมองดูสิ่งที่เราพยายามหลีกหนีมาตลอด นี่คือสาเหตุที่ทำให้หลายคนรู้สึกกระสับกระส่าย หรือนอนไม่หลับ หรือมีความอดทนต่ำผิดปกติในช่วงนี้ ร่างกายของคุณกำลังทำการ recalibrating หรือปรับเทียบค่าพลังงานใหม่ทั้งหมด และในขณะเดียวกัน ชั้นพลังงานบรรพบุรุษ หรือ ancestral layer ก็กำลังตื่นขึ้น คุณอาจรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง หรือรู้สึกถึงการนำทางจากพลังงานเก่าแก่ มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวครับ แต่มันคือการกลับมาของผู้พิทักษ์และพันธสัญญาเก่า แผลเก่าๆ เช่น บาดแผลจากพ่อ เรื่องราวการถูกทอดทิ้ง หรือคำถามที่ดังกระก้องในหัวว่า ฉันดีพอหรือยัง ทั้งหมดนี้กำลังผุดขึ้นมา
จำไว้นะครับ นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือการรีเซ็ตระบบรวม หรือ collective reset เมื่อเส้นเวลาบีบตัวแคบลง อะไรก็ตามที่เราไม่สามารถแบกข้ามไปสู่มิติใหม่ได้ จะต้องถูกกำจัดออกเดี๋ยวนี้ และนี่นำเราไปสู่เรื่องที่สำคัญที่สุดและยากที่สุด นั่นคืองานด้านมืดหรือ shadow work การจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่และโลกใบใหม่ เราไม่สามารถพาอีโก้ หรือตัวตนจอมปลอมที่สร้างขึ้นเพื่อความอยู่รอดในโลกสามมิติติดตัวไปได้ เงามืดในจิตใจมนุษย์ คือความท้าทายทางศีลธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีใครสามารถตื่นรู้ได้อย่างแท้จริง หากปราศจากการลงแรงอย่างหนัก เพื่อเผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเอง เราต้องยอมรับว่า ความโกรธ ความหงุดหงิด ความไม่ดีที่เรายอมทน หรือ intolerance เหล่านี้มีอยู่จริง และเราต้องสลายมันด้วยความตระหนักรู้ หากคุณกำลังรู้สึกกดดัน โปรดรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้กำลังพังทลาย แต่คุณกำลังจัดระเบียบ หากคุณกำลังรู้สึกอ่อนไหว คุณไม่ได้กำลังถดถอย แต่คุณกำลังชำระล้าง หากคุณกำลังกระสับกระส่าย คุณไม่ได้หลงทาง แต่คุณกำลังถูกเรียกตัว นี่คือช่วงเวลาของ The Silence Convergence หรือจุดบรรจบอันเงียบงัน ร่างกายของคุณรู้ดีว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น จงวางใจในกระบวนการนี้ครับ ภาคที่ 2 การกำเนิดใหม่ของตัวตน และวิถีแห่งโลกใหม่ Rebirthing and the New Earth Way เมื่อเราผ่านพายุแห่งการชำระล้างในภาคแรกมาได้ เราจะพบกับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ช่วงสิ้นปี 2025 นี้ ไม่ใช่แค่จุดจบของปีปฏิทิน แต่มันคือการสิ้นสุดของเมทริกซ์สามมิติที่กำลังล่มสลาย หรือ Collapsing 3D Matrix สิ่งที่เรากำลังเผชิญ อาจดูเหมือนจุดจบในสายตาคนทั่วไป แต่มันคือจุดเริ่มต้นใหม่ที่ปลอมตัวมา นี่คือโอกาสทองสำหรับผู้ที่กำลังเลื่อนระดับ The Ascending ที่จะได้กำเนิดใหม่ หรือ Rebirthing of the Self ในโลกใบใหม่ New Earth กฎกติกาได้เปลี่ยนไปแล้วครับ โลกใบใหม่จะสั่นสะเทือนด้วยพลังงานของความจริงแท้เท่านั้น อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ของจริง ไม่มีความจริงใจ หรือไม่ได้อยู่ในแนวระนาบเดียวกับจิตวิญญาณ จะถูกเปิดโพงและถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว เพื่อแปรเปลี่ยนสภาพ เราไม่ได้มีหน้าที่ไปเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก แต่ผู้ตื่นรู้จะสร้างโลกของตัวเองผ่านการสั่นสะเทือนของจิตสำนึก โลกที่คุณอาศัยอยู่จะเปลี่ยนไปตามระดับความตระหนักรู้ของคุณ นี่คือการย้ายเข้าสู่ความเป็นจริงคู่ขนาน คุณมีสิทธิ์เลือกในทุกๆวัน ว่าจะเลือกความรู้สึกขอบคุณหรือความกลัว เลือกที่จะสงบสุขภายใน หรือเลือกที่จะตื่นตระหนกไปกับภาพลวงตาภายนอก และข่าวดีที่สุดก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องทำสิ่งนี้เพียงลำพัง จักรวาลเหล่าคุรุผู้เลื่อนระดับ และทีมงานแห่งแสงสว่าง Ascension Teams อยู่ใกล้คุณแค่เอื้อม แต่ตามกฎแห่งการเลือก Law of Choice พวกเขาจะไม่ก้าวก่ายชีวิตคุณ จนกว่าคุณจะเอ่ยปากขอ การสื่อสารกับจักรวาลไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตอง แค่คุยกับเขาเหมือนเพื่อนสนิท จักรวาลพร้อมจะตอบสนองเสมอ แล้วปี 2026 ที่กำลังจะมาถึงล่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างไร สารระบุชัดเจนครับว่า จังหวะก้าวของปี 2026 จะเปลี่ยนไป ผู้ตื่นรู้จะเริ่มใช้ชีวิตในจังหวะที่สอดคล้องกับธรรมชาติมากขึ้น เราจะถอยห่างจากความยุ่งวุ่นวายที่ไร้ความหมาย เราจะสร้างพื้นที่ว่างให้ตัวเองได้หายใจ ได้ฟังเสียงนก ได้เอาเท้าสัมผัสหญ้า และได้ถอดปลั๊กจากระบบดิจิทัลเพื่อกลับมาเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ
การเป็นแม่เหล็ก magnetic ในโลกยุคใหม่ ไม่ได้เกิดจากการวิ่งไล่ล่าความสำเร็จ แต่เกิดจากการที่คุณกล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง Authentic Self โดยไม่สนกรอบของสังคม เมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณจะสั่นสะเทือนในคลื่นความถี่เดียวกับจักรวาล และจักรวาลจะจัดสรรทุกสิ่งที่คุณต้องการมาวางกองตรงหน้าคุณเอง เดือนธันวาคมนี้คือเดือนแห่งการบูรณาการและการทบทวน Integration and Reflection จงใช้เวลานี้ปล่อยวางสิ่งที่แบกมาตลอด 11 เดือน ปล่อยวางอดีต ปล่อยวางตัวตนเก่า และปล่อยวางความกังวล เพราะโครงสร้างสังคมเก่าๆที่ตั้งอยู่บนความกลัวกำลังพังทลายลงเพื่อหลีกทางให้กับยุคสมัยแห่งความรัก เพื่อนๆครับ ไม่ว่าพายุภายนอกจะโหมกระหน่ำเพียงใด ขอให้รู้ไว้ว่า ผู้ที่เดินตามเสียงเรียกของโลกใหม่ จะไม่มีวันถูกควบคุม หรือถูกจองจำโดยโลกสามมิติได้อีกต่อไป เพราะคุณได้กลายเป็นผู้มีอำนาจเหนือตนเอง Sovereign Being อย่างสมบูรณ์แล้ว ท้ายที่สุดแล้ว การเดินทางผ่านความเจ็บปวด การชำระล้างเงา และการสร้างโลกใหม่นี้ เป้าหมายสูงสุดมีเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือการกลับมาจดจำความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดว่า เราทุกคนคือหนึ่งเดียวกัน We are one ความเจ็บปวดของคุณคือความเจ็บปวดของโลก และการตื่นรู้ของคุณคือชัยชนะของจักรวาล จงภูมิใจในการเดินทางครั้งนี้ และเตรียมพร้อมรับของขวัญแห่งปี 2026 ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความขอบคุณ
สุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุน และทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุนผ่านบัญชี กดปุ่มแตงหรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไป สู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ
เชื่อไหม รักมีอยู่ในสรรพสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ บางคน อาจเป็นแค่เพียงความฝัน ผ่านเข้ามา เพื่อเรียนรู้แล้วก็ผ่านไปฉันเพียงอยากให้เธอได้มองออกไป ดอกไม้อีกตั้งมากมายรอให้เธอก้าวต่อไป ได้ชื่นชม เชื่อไหม รักมีอยู่ในสรรพสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ เชื่อไหม รักมีอยู่ในสรรพสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ